ฟังเสียงแล้วเสียวดีเลยไหมล่ะครับ ครับ มีคนเรียกเราครับ ให้ตามไปครับ แต่ผมแนะนำครับไม่ต้องตามมันครับไปตามทางผมดีกว่าครับ นะครับ เพราะผมจะเก็บของครับ อย่างนี้ครับผม นี่ครับมีของให้เก็บเยอะแยะครับ ค่อยๆเก็บนะครับเกมนี้ นะครับลงมาเสร็จปุ๊บเก็บของครับเก็บของครับ เรามาหามันครับอ้าว อย่างนี้ครับแล้วมันให้เราทำอะไรต่อครับตรงนี้ครับ
There's a security lockdown.
I told you to hurry. How'd you miss it?
จะมีตัวโผล่มาเยอะครับผมบอกเลยครับผมบอกให้เลยครับ นั่นแหละครับ วิธีการนะครับถ้าเจอศัตรูเยอะนะครับเกมประเภทนี้นะครับคุณต้องทำให้มันเดินเข้ามาหาคุณทีละหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ นะครับเคล็ดลับนะครับ นะครับ เห็นไหมครับจนกว่าเสียง เพลงอันน่ากลัวจะหายไปนะครับคุณอย่าเพิ่งทะลึ่งเดินไปไหนครับถ้าคุณได้ชัยภูมิที่ดีแล้ว นะครับ ยังนะครับ ยังไม่จบนะครับเสียงเพลงอันน่ากลัว ไหนครับมาอีกแล้วครับ มาทีละสองตัวครับ ยิงตัดขามันก่อนครับนะครับเจาะยางมันก่อนครับนะครับหมดครับ ยิงครับมันโหลดครับเรายิงอีกครับยิงครับ เจาะยางมันก่อนครับ หายหรือยังครับยังนะครับ มากันบานเลยครับ หมดหรือยังครับ เสียงเยี่ยงนี้นะครับ หมายควายว่านะครับ ปลอดภัยแล้วครับไปกระทืบมันเลยครับแล้วเก็บของครับ นะครับ RB ครับ RB ครับกระทืบให้ถูกตัวด้วยนะครับบางทีกระทืบไปแล้วไม่ถูกตัวนะครับ ก็แค่กระทืบใหม่ครับกระทืบมันครับเห็นไหมครับกระทืบไม่ถูกตัวของมันก็จะหลงเหลืออยู่นะครับเสียดายครับ เก็บครับผมทีนี้ไปอีกทางครับไปอีกทางครับ นะครับไปไล่เก็บของครับอีกทางครับที่เราไม่ได้ลงมานะครับที่ไอ้เพื่อนเมื่อกี้นะครับที่เรียกเราลงมาแล้วเราไม่ได้ลงมาครับดูสิครับว่ามีอะไรเก็บให้เก็บไหมครับ เห็นไหมครับ ที่ผมไม่เดินตามมันเพราะมันพาผมไปในทางที่ไม่ได้เก็บหาอะไรเลยครับผม มันจะบ้าเหรอครับ เกมนี้มันจะหลอกล่อแล้วนะครับ ไม่รู้จะล่อกูไปทำไมนะครับขอกูล่อดีๆก็ได้นะครับโอ้ยขออภัยครับโอ้ยเด็กนะ ฟังเยอะนะครับ คนฟังเยอะนะครับอะไรไม่ดีก็อย่าไปจำมันนะ ต่อไปไปไหนนะครับ กด Navigator ครับโอเคครับผ่านประตูครับ นี่เรายังไม่ผ่าน chapter แรกเลยนะครับพี่น้องครับ แล้วถ้าท่านจะเล่นกันหลาย chapter นี่ผมว่าเล่นกันเป็นวันนะครับ จะบ้าแล้วครับ เล่นเกมนี่ให้มีวินัยกันหน่อยนะครับ อย่าไปหมกมุ่นมันมากครับ คนมีการมีงานทำครับผม นะฮะ เอาละครับเรา save ต่อครับ นี่ยังไม่ผ่าน chapter แรกนะครับท่านดูนะครับ นี่นะครับเราก็ save มาเรื่อยๆครับลงมาเรื่อยๆครับ เห็นไหมครับ ไปต่อครับเช็คทีครับว่าถูกต้องพอนั่นแหละครับมันให้ไปตรงนั้นครับ แน่มาถึงก็ มาให้นอนเหยียบเลยทีเดียว โอ้โหเกมนี้ครับ คนที่เล่นใหม่ๆก็คงยังงงครับแล้วทำไงดีทำไงดีนะครับตายกันมาเยอะแล้วครับผมก็ควายมาเยอะแล้วครับผม จริงๆแล้วต้องทำอย่างนี้ครับผม ฟืดมาเจอนี่ก่อนครับ กดปุ๊บอย่างนี้เขาเรียกว่า hack นะครับเราจะต้อง hack นะครับ hack ทำไงครับ เอากดปุ่ม cursor ด้านซ้ายครับผมเจอสีฟ้าแล้วกด active สี A นะครับถ้าเป็นแดงๆอย่างเมื่อกี้อย่ากดนะครับต้องกดสีน้ำเงินนี่ครับ นะครับกดอย่างนี้3ครั้งนะครับคุณก็จะผ่านได้ครับแล้วก็จะมีตัว R นี่แหละครับ นี้จะเป็นอาวุธประจำตัวอีกอันหนึ่งนะครับที่ท่านจะต้องเคยใช้นะครับคือกดปุ่ม B แล้วมันจะ freeze มันนะครับให้มันเบาลงแต่ว่าเราไม่ทันนะครับผมเพราะว่า กระสุนเราหมดก่อนครับผม เราต้องยิงครับ นะฮะเห็นไหมครับที่ด้านหลังของพระเอกเรานะครับ จะมีตัวสีเหลืองๆอยู่เห็นไหมครับ เมื่อกี้ไม่มีใช่ไหมครับจะมีแท่งเป็นเลข1กับเลขครึ่งวงกลมสีเหลืองๆนะครับ เดี๋ยวกระทืบมันก่อนครับเผื่อมันให้อะไรครับไม่มีครับ นี่ครับนี่คือแป้นนะครับ ผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรครับเราไปถึงนู่นนี้แล้วครับ active มันปุ๊บเห็นไหมมันจะเต็มครับมันจะเติมให้เราครับผม มันจะเติมให้เราครับตรงนี้ให้มา2แท่งเลยครับ ทีนี้ทำไงครับเราต้องไปต่อครับต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้ครับไปไม่ได้ครับ เพราะว่าปุ่มเปิดมันอยู่ตรงนี้ครับ นะครับแต่พอเราเดินเข้าไปครับมันปิดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาให้ตัวนี้มานะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้เราทำอย่างนี้ครับผม เข้ามาเปิดครับเปิดเสร็จปุ๊บครับเล็งครับยิงครับ ยิงยังไงครับ กด LT ค้างครับแล้วก็กด Y ครับปุ๊บอย่างนี้ครับแล้วเราก็รีบเดินไปครับผมนะครับก่อนที่มันจะหมดฤทธิ์นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับง่ายๆไหมครับง่ายๆง่ายๆง่ายๆเลยใช่ไหมครับ ไปไงต่อครับนู่นละครับ แล้วครับมีคนอ้วกใส่กันนะครับเมาครับเมาค้างครับ มันจะอ้วกทำไมครับ นี่ครับไปทื่อมันเลยครับเห็นไหมครับมันเดินมาหามึงแล้วครับ เอาละครับ มาแล้วครับยิงมันครับไอตัวอ้วกเนี่ยครับถ้าเราโดนอ้วกมันนะครับเราจะเดินช้าลงครับ นะครับ โอ้ต้องรีบโหลดครับเห็นไหมครับนี่คือการสาธิตนะครับที่ไม่ตั้งใจนะครับเห็นไหมครับมันจะอ้วกครับยิงมันเข้าไปครับยิงมันเข้าไปยิงมันเข้าไปครับยิงมันเข้าไปครับ ไม่ตายง่ายๆครับ มึงจะอ้วกใส่กูนักหนาทำไม นะครับ เกรงใจกูมั้ง อย่าคิดนะว่ากูไม่เคยกินเหล้าแล้วเมาอ้วกนะครับให้มันรู้มั่งมาไผเป็นไผนะครับแล้วมีศพอะไรมากมายครับบางทีมันอาจจะอะไรไว้นะเราต้องชกแม่งให้หมดเลยครับ เผื่อมันจะทิ้งอะไรไว้ให้เราบ้างนะครับซึ่งผมเองก็จำไม่ได้ครับอย่างที่บอกครับเกมนี้มีถึง15 chapter ครับใครจำได้ก็บ้าละครับ เอาสมองไปจำอย่างอื่นดีกว่านะครับเบอร์น้องกิ๊บน้องวายอะไรก็ว่ากันไปนะครับเมื่อกี้เราได้ยาไปอีกแล้วนะครับ เมื่อกี้เห็นกลมๆไหมฮะเขาเรียกว่า power node ครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะมีแป้นให้เราในการอัปเกรดปืนและอาวุธนะครับผมซึ่งจะทำให้มันดีขึ้นนะครับเราต้องพยายามหาเก็บครับซึ่งมันจะซ่อนไว้ในหลายที่นะครับ ต้องตาดีๆนิดนึงนะครับ โอเคครับตอนนี้เราเริ่ม อยู่ๆมันก็ปูดขึ้นมาเห็นไหมครับเมื่อกี้ไอ้เครื่องวงกลมนั่นนะครับเครื่องฟรีซของเราเนี่ยนะครับเครื่องฟรีซศัตรูนะครับ แล้วก็แท่งสีตรงกลางนะครับเราเรียกว่าลิกนะครับก็คือพลังงานของเรานะครับมันเป็นสีเหลืองนะครับเรากดปุ่ม B ครับ นะครับมันก็จะเติมเต็มให้เรานะครับ ไปกันต่อเลยดีกว่า แม่ ผมว่าชอบจริงๆเลยครับกราฟิกของเกมนี้นะครับแม่มันจริงๆ นะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ
What the fuck?
เอาอีกแล้วครับอยากกินแกงฟัก ครับ อย่างที่ผมบอกครับ เกมนี้ ควรจะเล่นหลังเที่ยงคืนไม่เกินตีหนึ่ง เล่นคนเดียว นะครับ แล้วท่านจะรู้ว่าความมันเป็นอย่างไร ลองดู มีนะครับสำรวจของครับเก็บของครับเก็บครับ นะครับรีบหมุนดูนะครับ ดูครับมีอะไรให้เก็บบ้างครับมีให้เก็บครับมีอะไรให้กระทืบกระทืบครับเห็นไหมครับเก็บโน้ตได้อีกแล้วครับ ผมไม่รู้เขาออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับใน NODE นะครับน่าจะอ่านว่าโน้ตนะครับ หรือโน้ตครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ อย่างที่บอกครับพ่อแม่ไม่ใช่ฝรั่ง นะครับมีอะไรเก็บอีกแล้วครับ เวฟนะครับ อาจจะมึนหัวนิดหน่อยนะครับโอ้โห อันนี้นะครับช่องสุญญากาศนะครับ นะครับเกมนี้นะครับอย่าตื่นเต้นนะครับ เจริญสติครับเจริญสติครับผม หลังจากเล่นเกมแล้วไปนั่งสมาธิสักนิดหน่อยจะดีครับเห็นนะเราให้เราเล็งแล้วเรายิงที่สามเหลี่ยมตรงนี้ครับยิงมันครับยิงมันครับยิงมันครับ นี่ครับ ทุกอย่างก็จะเป็นปกติครับผม แต่นี่คือการ สาธิตให้เรานะครับเกมมันสาธิตให้เราดูนะครับเกมอื่นนะครับถ้าเราไม่ได้โดนบล็อกโดนโต๊ะกันไว้อย่างนี้นะครับเราจะตายครับเพราะเราจะโดนดูดออกไปในอวกาศเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับต้องเล็งให้ดีครับ นะครับมาถึงที่ save แล้วครับ แอะแอะตัวนี้ครับผมมันเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูครับมันโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ครับพอผมโดนมันมาหลายทีแล้วครับ นี่ครับมันทำให้ผมตกใจครับ ยังไม่ตาย ทำไมมันไม่ตาย อาวุธเราห่วยครับผม อย่างนี้ครับเจอปุ่มอย่างนี้ครับนี่โน้ตก็จะอยู่ในนี้เหมือนกันนะครับเราก็กดแล้วก็เอาออกมาครับ เรียบร้อยครับเราเก็บครับโอ้ยครับผม นะครับนี่ครับมีที่นี่ใช่ไหมครับมี save ใช่ไหมครับ เรานะครับเคล็ดลับของเกมพวกนี้นะครับสไตล์ของผมนะครับ เก็บของให้หมดก่อน แล้วค่อยไป save ครับผม นะครับแล้วค่อยไป save อย่างนี้ครับ save เสร็จปุ๊บมานี่ครับคุณจะเห็นตัวนี้อยู่บ้างนะครับ คนที่เคยเล่น Resident Evil ภาค 4 นะครับหรือ Resident Evil เกือบทุกภาคนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมขวัญใจของผมเหมือนกันนะครับ Resident 4 นะครับ จะมีที่ขายของอย่างนี้ครับผม นะครับแต่อันนี้เป็นที่ขายของซึ่ง ไม่ได้ขายของครับเดี๋ยวจะให้ทุกท่านได้คุ้นไว้นะครับว่ามันคืออะไรตรงนี้เข้าไปก่อนครับแล้วกดครับมันจะให้เราใส่ชุดครับผมว่าคุณจะใส่ชุดอะไรครับ มันมีหลายอย่างมากครับ นะครับ อันไหนดีที่สุดเราก็ใส่นั้นครับ นะครับเท่าที่ผมเล่นมานะครับรู้สึกจากตัวนี้ครับผม นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับผมเล่นมาเยอะแล้วครับ ใส่ชุดดีๆไปเลยครับผม ซึ่งชุดพวกนี้ก็จะมีขายในร้านลักษณะอย่างนี้นะครับถ้าเราเจอในฉากต่อๆไปเราก็เข้าไปเลยครับผม นะครับ 5 5 5 5ชุดนี้ไม่สวยครับ ชุดใหม่ดีกว่าไหมฮะ ลองดูอีกชุดหนึ่งครับผม สวยขึ้นไหมครับ แม่ผมว่าชุดนี้มันเข้าท่ากว่าเมื่อกี้นะครับ นะครับของอย่างนี้แล้วแต่ความชอบครับนานาจิตตังครับผม แต่ว่าผมชุดนี้ดูดีกว่าเมื่อกี้เยอะเลยครับผม นะครับทีนี้เราก็ออกมาเลยครับ ไปไหนต่อครับ ไปด้านต่อไปครับ เรายังไม่จบนะครับ โอเคครับเห็นไหมครับด้านหลังครับมีตัวหนังสือออกครับ เรากำลังอยู่ใน เขาเรียกว่าเสียออกซิเจนนะครับเห็นไฟแวบๆไหมครับนี่ครับที่รู้นี่ไม่ใช่ความบังเอิญนะครับ ไม่ใช่ความบังเอิญนะครับเล่นมาเยอะแล้วครับผม เราเก็บโน้ตได้ครับเห็นไหมครับเสียงครับ เราต้องรีบไปนะครับก่อนที่เวลาจะหมดนะครับ ครับเข้ามาเสร็จปุ๊บเจอแล้วครับเจอบอสของ chapter 1ครับผม